สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ มาพบมาเจอกับเซียนซองอีกแล้วนะคะ คือจังที่เซียนซองบอกหั่นล่ะ มื้อนี้จะมีคลิปหลายเป็นพิเศษคุณพ่อคุณแม่ สิพ้อหน้ากันอยู่เบิดมื้อนะคะ จักคลิป อาจจะประมาณ 10 คลิปนี่แหละ บู๊ย ก็สิหลายแท้เซียนซองว่าซั่น <laughs> เอา แฮงใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เซียนซองก็แฮงไปได้ที่ดีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้วันที่ 14 แล้ว เหลือเวลาให้ FC ได้ตัดสินใจนี่ แค่สิแม่น 2 มื้อก็บ่แม่น วันกว่าๆ ว่าซั่น เซียนซองก็เลยต้องฟ้าวอัดคลิปลงไปนะคะ ไปได้อิหยังดีๆ เด็ดๆ มาแต่ไสนะคะ ก็จะฟ้าวเฮ็ดลงให้ ได้มาตอนใดก็เฮ็ดลงตอนนั้นล่ะ คุณพ่อคุณแม่ จั่งใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ให้กำลังใจในการตื่นเต้นของเซียนซองนะคะ ให้เซียนซองได้มีกำลังอกกำลังใจนะคะ หาแนวทางดีๆนะคะ มีกำลังใจ มีแฮงนะคะ ได้เว้าแนวทางดีๆ คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ เป็นกำลังใจเซียนซองนะคะ ลุ้นว่าบักพร้าวสิหล่นใส่หัวบ่ซั่นดี จักเป็นหยังนะคะ มาเว้าแต่ใต้ต้นบักพร้าวดิ เซียนซองนะคะ แม่ก็ย้านนำอยู่ พ่อก็ย้านนำอยู่นะคะ บ่เป็นหยังดอกคุณพ่อคุณแม่ เซียนซองเหลียวขึ้นไปแล้วนะคะ เทิงหัวเซียนซองมีหมากท่อนี่ล่ะ คือสิบ่เจ็บปานใดดอกตี้ ถ้าหล่นลงมา <laughs> โอ้ย ก็มันมีหม่องนั่งอยู่ส่ำนี่คุณพ่อคุณแม่ แล้วมันก็เป็นฮ่มเนาะ กะบรรยากาศก็พอได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งตัวเลขไปนำ แล้วก็ผ่อนคลายไปนำ ถ้าหม่องอื่นก็มีแต่ตากแดดนะคะ ก็จักสิไปเว้าอยู่ไสเนาะ ก็มาลุ้นซอยกันนะคะ ว่ามื้อใดมันสิหล่นใส่นะคะ ก็เว้ามาแต่โดนแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้หล่นจักเทื่อดอก อย่าถามเด้อ บ่แม่นลงปอกล็อกแป๊กแลกลงมาซะ ยากอีกละ ได้หามกันไปโรงบาลอีกละ เอา ก่อนหน้านี้นะคะ เซียนซองก็ได้ลงแนวทางไปแล้วหนึ่งแนวทางนะคะ เด็ดคักอีหลีคุณพ่อคุณแม่ น้องโอเล่ไปได้ที่เด็ดมา เลขลับเฉพาะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ล่างอย่างเดียวเนาะ จั่งใดผู้ใดที่ยังบ่เห็นคลิปนะคะ ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแหน่ มื้อนี้ คลิปนี้ บ่แม่น งวดนี้ โอ้ย จักสิเว้าหยังดอก ที่น้องโอเล่ได้มาหั่นนะ จากผู้ใหญ่ใจดี ล่างอย่างเดียวนะ งวดนี้เพิ่นมั่นใจแฮง คุณพ่อคุณแม่ ฟันมาเม็ดเดียวนะคะ ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแหน่ ตัวเลขก็งามงามนะคะ เนาะ บาดนี้นะคะ แนวทางนี้นะคะ เซียนซองก็ไปได้มาสดๆ ร้อนๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ ควันยังหุ่มๆ อยู่นะคะ เป็นเลขลับ เฉพาะว่าซั่นเลขลับวงในว่าซั่นอันนี้ของเพิ่นว่ามาเนาะเจ้าของตัวเลขเพิ่นเอาไม้เส้นซองเบิ่งจังซี่นะคะเลขลับวงในนะคะ เฉพาะ VIP เท่านั้นว่าซั่น ห้ามเผยแพร่เด็ดขาดนะคะเพิ่นจะปล่อยแต่ในกลุ่ม VIP เอา มันมาเข้าหูเซียนส่องเนาะ เซียนส่องไปเห็นมานี่สี VIP สิห้ามเผยแพร่กะเฮ็ดจังใดล่ะงวดที่ผ่านมาแล้วก็หลายๆงวดนะคะที่ผ่านมา เลขเพิ่นเข้าดีดีคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่ม VIP เพิ่นนั่นน่ะ เลขลับวงใน VIP ห้ามเผยแพร่ว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้พอมาเข้าหูเซียนส่องบาดนี้เอาเลขคือแม่นคือดีคือน้อยโตแถบบาดนี้ ถ้าได้ยินจังซี่แล้วได้ยินแนวทางดีๆเด็ดๆแล้วบ่เอามานำเสนอให้ FC ได้เบิ่งนี่กะย่านเสียใจไปตลอดชีวิตคือเก่าหั่นล่ะก็เลยอดบ่ได้คุณพ่อคุณแม่คือจังใดคือเฮาสิบ่นำเสนอเฮาสิเชื่อเพิ่นเซียนส่องเชื่อเพิ่นดีบ่บ่นำเสนอดีบ่ <laughs> FC บอกเอ้าเราสิมาถามมันหยังว่าซั่นจะมาหลอกให้อยากแล้วจากไปทำไมเซียนส่องว่าซั่นขอเอางวดนี้แล้วกันเนาะลองเบิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ หาของเพิ่นเขาอีกอย่าปากแห้งเด้อเฮานะห้ามไปบอกไผเด็ดขาดว่าเซียนส่องเอามานำเสนอเดี๋ยวเพิ่นมาเห็นเดี๋ยวเพิ่นสิมาหายเซียนส่องดิเพราะว่าเลขของเพิ่นนี่เพิ่นจะปล่อยแต่ในกลุ่ม VIP เนาะเลขลับวงใน VIP นะคะห้ามเผยแพร่ว่าซั่นงวดที่ผ่านมาเข้า03เต็มๆคุณพ่อคุณแม่เพิ่นจะมีเลข3โตเนาะมา1หางแล้วก็มีเลขจับคู่นี่มาแค่นิดเดียว อยากรู้ไป อยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้บอกได้เลยถ้าผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์นี่บ่เห็นตัวเลขอีหลีเด้อเซียนส่องท่องมนต์แล้วไปหามนต์กิษณกาลีมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ท่องไว้แล้วผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์นี่บ่สามารถเห็นตัวเลขได้เด็ดขาดป้า <laughs> เก่งโพดเก่งโพนะคะอ่ะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะคะ ขอพูดสักหน่อยเนาะเพราะว่า คลิปนี้แนวทางนี้ก็ถือว่า เป็นคลิปแรกนะคะที่เซียนส่องได้เอาเลขชุดนี้นะคะเลขแนวทางนี้ก็คือเลขลับวงในนะคะ VIP ห้ามเผยแพร่นะคะไม่คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเป็นคลิปแรกเป็นงวดแรกนะคะ แล้วเซียนส่องก็ได้เว้าไปเนาะว่างวดที่ผ่านมานะคะเลขเพิ่นเขาแล้วก็งวดล่าสุดนี่คือเขา03เต็มๆนะคะ กะเห็นคอมเมนต์เนาะนะคะเวลาเซียนส่องลงคลิปจังซี่ละที่เซียนส่องไปได้แนวทางใหม่ๆมานะคะแล้วก็เอาสถิติเก่านะคะสถิติย้อนหลังเนาะมาให้ FC ได้เบิ่งนะคะกะมีคนมาคอมเมนต์สิแม่นเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบนะคะเบิ่งคลิปบ่ละเอียดคือจังใดก็บ่รู้นะคะเพิ่นก็บอกว่า โอ้ยพอเลขออกแล้วกะ แม่นกันทุกสำนัก ถืกโลดดอกคันเลขออกแล้วหั่นน่ะเว้าโลดถืกโลดว่าซั่นเอ้าเซียนส่องอ่านแล้วเซียนส่องก็งง ถ้าเลขบ่ออก ถ้ามันบ่ออก ถ้ามันบ่ผ่านมาแล้ว แล้วสิฮู้ได้จั่งใดว่าเลขเพิ่นถูกบัดนี้ คุณพ่อคุณแม่ งงบ่ เพิ่นคอมเมนต์มา เอาสมมุตินี่ สมมุติแนวทางนี่เนาะ เซียนส่องบ่ได้บอกนะคะว่าตัวเลขนี่ ตัวเลขที่จะเอามานำเสนอมื้อนี้ของเพิ่นจะเข้าอีกนะคะ เซียนส่องบ่เคยบอก สิบอกให้ FC พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ คือมันเป็นแนวทางนะคะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเลขเพิ่นจะเข้าบ่ จะมาอีกบ่นะคะ แต่ถ้ามันเข้านี่ ต้องท่าเบิ่งพุ้นละ 16 มีนาคม 2567 นี่ ว่าเลขชุดนี้ หรือเลขชุดใดๆ ที่เซียนส่องเอามานำเสนอนี่ มันสิเข้าอีหลีบ่ ถ้าเลขบ่ออกไผสิไปฮู้ว่ามันสิถืกบ่ถืก เจ้าก็ได้เนาะ เฮ้อ เว้าให้ข้อยงึดนี่ จะข้อยสิอธิบายสู่จั่งใดเจ้าฟังดิ ข้อยอ่านคอมเมนต์แล้วข้อยก็งง ถ้าเลขไม่ออกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันถูก เนาะ คุณพ่อคุณแม่ คือจั่งเฮาซื้อเลขนี่ล่ะ เฮาซื้อมื้อนี่ 14 นี่ 14 มีนานี่ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเฮาสิถืกบัดนี้ ของเลขมันยังบ่ออก พุ้น เลขออก 16 มีนาพุ้นน่ะ เฮาจั่งสิฮู้ว่าเฮาสิถืกเลขบ่ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ นี่เนาะ ก็ฝากแน่นะคะ สิคอมเมนต์หยังนี่ เซียนส่องก็งงคือกันว่าเพิ่นหมายความว่าจั่งใดซั่นดิ จ่มแน่เถาะนะคะ บอกแล้วว่าเวลาสิคอมเมนต์หั่นน่ะ คิดดีๆ ไตร่ตรองเบิ่งดีๆ ก่อนสิคอมเมนต์ เพราะว่าคนอื่นเขาเห็นคอมเมนต์เจ้าน่ะ เขาเห็นหลายนะคะ เดี๋ยวเขาสิคิดคือเซียนส่องดีว่า เอ้า อีหยังน้อบาดนี้ จั่งซี้นะ เนาะ เป็นห่วงซั่นดอก ก่อนจะคอมเมนต์หยังก็คิดดีๆ เด้อ ฝากไว้แน่จักหน่อยนะคะ เอาบาดนี้ บอกเพิ่นแล้วก็วนกลับมา คุณพ่อคุณแม่ บ่หลายคนดอก เซียนส่องหวังดีกับเพิ่นซั่นติ หาเพิ่นไปคอมเมนต์ช่องอื่นๆ นี่เขาสิมาฮ้ายเอาซั่นดอก พุ้นน่ะ ทั้งสวยทั้งใจดีดิ เซียนส่องก็ได้ หวังดีคัก เพิ่นมาฮ้ายเจ้าของบัดใดก็ยังหวังดีนำเพิ่นอยู่ซั่นดิ โอ้ย เกิดมาหน้าตาดีแล้วยังจิตใจดีอีกนะ เซียนส่องเธอเนี่ย <laughs> เอา วนเข้าเรื่องตัวเลขเนาะ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขลับวงในนะคะ เลขลับวงใน อันนี้พิเศษแฮงเด้อ เพิ่นเขียนจั่งซี้เนาะ VIP นะคะ เซียนส่องก็จะเขียนตามเพิ่นเนาะ เวลาคุณพ่อคุณแม่มาหาแนวทาง ถ้างวดนี้เข้าอีก งวดหน้าก็จะได้หาถืกว่า เอ้า อีหยังล่ะ เลขตัวใดล่ะ แนวทางใดที่มันเข้านะคะ ตั้งชื่อแน่เนาะ สำหรับงวดนะคะ 16 มี.ค. 67 นะคะ งวดนี้เพิ่นให้เลขสามโตมาหนึ่งหางแข็งๆ คุณพ่อคุณแม่ สามตัวหนึ่งหางในงวดนี้ก็คือ 284 ว่าซั่น เอาผมสิเขียน 248 บัดนี้ สิไปกลับตัวเลขเพิ่นในบัดนี้เซียนส่องก็ได้ เอาใหม่ เอาใหม่เด้อ เอา บ่แฮงบ่มีลิควิดอยู่ 284 นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ หรือสิออก 248 อีหลี เซียนส่องเกือบเขียน 248 ที่คุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้นะ ส่วนตัวจับคู่นะคะ เลขจับคู่เลข 2 ตัวเพิ่นให้มาสี่หางเท่านั้น ก็คือตัดออกจากเลข 3 ตัวนี่ละ มีตัวใดแน่นะคะ มี 22 ค่ะ 24 28 แล้วก็ 84 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สี่หางแข็งๆ อุ้ย มีโตไปตรงกับเลขผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวเด้อนะคะ ของน้องโอเล่ที่ปล่อยออกมาที่เซียนส่องลงคลิปเมื่อกี้นั่น มีอยู่เด้อ คุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งนะคะ เลขมาตรงกันนะคะ เอา งงบ่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องฟ้าวเขียนโพดนะคะ เดี๋ยวอธิบายฟังเนาะ นี่เลยนะคะ ที่อ่านไปเมื่อกี้ เซียนส่องเขียนผิดค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ บ่มีลิควิดก็เลยได้ขีดฆ่าออกเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับเลขลับวงในนะคะ สาย VIP ห้ามเผยแพร่ว่าซั่น แต่ว่าเซียนส่องก็ลอยมาเผยแพร่คือเก่าละ ว่าค่อยๆก่อนนะคะ อยากคุณพ่อคุณแม่ได้โชคได้ชัยเนาะ หางวดนี้ของเพิ่นเข้าอีกนะคะ เพิ่นให้เลข 3 ตัวมาหนึ่งหาง 284 นะคะ แล้วก็แยกเป็นเลขจับคู่มาให้เนาะ สี่หางแข็งๆ 22 24 28 แล้วก็ 84 ค่ะ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่มีเลขจับคู่อยู่คู่หนึ่งเนาะ ที่ไปตรงนะคะ เลขลับเฉพาะจากผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะ ที่น้องโอเล่เอามานำเสนอคลิปเมื่อกี้นั้น บ่บอกดอกว่าเป็นโตใด ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งคลิปเอานะคะ เดี๋ยวจะบ่มีไผเข้าไปเบิ่งคลิปนั้น <laughs> ฝากแน่นะคะ เข้าไปเบิ่งแน่ว่าเป็นคู่ใดเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ใครถูกใจนะคะ ถูกใจเลขตัวใด คอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่ในคลิปนี้นะคะ เซียนส่องก็อยากฮู้อยู่ แต่ว่าโตเลขก็งามเบิดทุกโตนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ทรงคืออยู่นะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เซียนส่องเอามานำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ ไม่มีอะไรมาการันตีนะคะ แล้วก็บ่ได้บอกว่าเลขของเพิ่นจะเข้าอีกนะคะ บ่มีไผฮู้ได้นะคะ ถ้าฮู้ก็คือจะบ่เฮ็ดหยังดอก สิทุ่มเบิดโตโลด สิไปขายนามาซื้อโลดหั้นนะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้หั้นเด้ ก็อย่าฟ้าวไปขาย จอบๆ ซ่องๆ เบิ่งก่อนก็ได้ ถ้างวดนี้เพิ่นเข้านะคะ งวดหน้าเฮาจั่งตามก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ลองดูนะคะ โอเคนะคะ เซียนส่องไปได้ที่ดีที่เด็ดมา ถ้าสิบ่เอามานำเสนอก็จั่งใดอยู่นะคะ หางวดนี้ของเพิ่นมาเข้าอีก คุณพ่อคุณแม่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆไป เซียนส่องเป็นคนหาแนวทางก็สิรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต พูดอ่ะ เอ้ย โพดโพดแต่ดีครับหมอ เอา คลิปนี้กะเวลากะสมมาพาควรแล้วคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าวันนี้จะต้องหาแนวทาง จะต้องทำคลิปลงให้หลายคลิปเหลือเกินนะคะ ต้องฟ้าวลงคลิปละกะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันไวๆเนาะ จะได้ตัดสินใจถืกว่างวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี้จะลงทุนโตใดนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ